สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลุงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีคุณน้อง
ครับสวัสดีครับ
น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อหนึ่งครับ
คุณพ่อ
สุชาติครับสุชาติครับผม
คุณสุชาติ รักชาตินี่ชื่อใช่ไหม
ครับ
ใช่
ขายมากี่ปีแล้วตรงนี้
โอ้โหเฮีย
40 ปีได้ครับ
ตั้งแต่ 40 กว่าปี
40 ปี
ครับ
อยู่ตรงนี้เลยไม่ได้ไปไหนเลย
ไม่ไปไหนเลยอยู่
ใช่ครับ
สมัยก่อนตลาดแถวนี้ก็รุ่งโรจน์มากนะดีๆ
ใช่
โอเคครับครับ
ปัจจุบันก็ซบเซาไป
ครับผม
ข้าวหน้าเป็ดเนี่ยที่ขายอยู่เนี่ยทำเองทุกอย่างเลยนะ
ทำเองทุกอย่างครับ
ไม่ว่าจะเป็นเป็ดหมูกรอบหรือทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่ครับ
ใครเป็นคนทำคุณพ่อ
คุณพ่อแล้วก็ผมด้วยเป็นลูกมือครับตอนหมูกรอบหมูแดงเราจะทำด้วยเตาถ่านครับ
เป็นลูกมือ เตาถ่านเลย
อบด้วยเตาถ่านทุกอย่าง
ใช้เตาถ่านไม่ได้ใช้เตาแก๊ส
ใช่ครับ
ใช้ถัง200 ลิตรหรืออะไร
ใช่ครับใช่ใช้ถังนะครับ
ใช้ถัง200 ลิตรเข้าไปอบอยู่ข้างใน
ครับ ใช่ครับ ใช้เตาถ่าน
ง่ายๆคือเป็นสูตรโบราณเนอะ
สูตรโบราณเลยครับ
ยังคงความเป็นโบราณอยู่
ใช่ครับ
นะครับขายวันละกี่ตัว
คนเดิมก็ขายอยู่15อะไรอะไร15 20ตัวใหม่ๆโอเค
15-20 ตัว
โอเค
ครับ
แล้วปัจจุบันเนี่ย
ปัจจุบันนี้เหลือ5ตัว6ตัวบางทีก็7ตัว
เพราะคนเดินน้อยนะ
ครับข้าวอ่ะ
ไม่เห็นนะบางคนนะบางร้านนะข้าวหน้าเป็ดนะพอหั่นเป็ดมาเอามีดตบอีกนะนี่ไม่ตบนะ
ไม่ต้องตอบเลย
ไม่ต้องตบให้มันฟูๆไม่ต้องให้มันแบนนะ นี่ชะเท่าไหร่80 บาท
ครับอันนี้ 60
โอ้โหจุกเลย
อันนี้60ครับ
อันนี้ 60 บาทครับ
อันนี้ถ้าเป็นเป็ดหมูกรอบก็จะอยู่ที่80
อ๋อ
70ถึง80 บาทครับ
สองอย่าง ในออเดอร์นี่มีอะไรบ้างมีเป็ด
มีเป็ดครับ มีหมูกรอบ มีหมูแดงครับ
อ๋อ
แล้วก็มีผสมได้ครับ มีเป็ดหมูกรอบ เป็ดหมูแดง แล้วก็เป็นรวมหมด
แล้วมีกุนเชียง
ใช่ครับ มีกุนเชียง แล้วมีข้าวรวมทุก
อ่ะ
เป็ดนี่ใช้พันธุ์อะไรอ่ะ
อย่าง
เชอรี่ของเชอรี่
เชอรี่ไซส์
ครับ
ไอ XL
ไซส์
XL
ครับ
น้ำราด
ครับ อันนี้เป็นน้ำหมูแดงครับ
น้ำหมูแดงน้ำเป็ดเป็นไง
อันนี้เป็นน้ำเป็ดครับ ก็จะเป็นสูตรสไตล์แบบ กวางตุ้งแบบฮ่องกงเลยครับ แบบครับ
โอเค
ก็คือง่ายการปรุงนี่ทำเองหมดทุกอย่าง
เป็นแบบ ใช่ครับ
ไม่ว่าใช้ขิงข่าตะไคร้มีหมด
ใช่
เป็นน้ำราดเป็ดที่เป็นคงความเป็น original อยู่นะครับ
ใช่
อ่ะ
ครับผม
คุยกันเยอะแล้วฝากร้านเลยน้อง
ขอฝากร้านรักชาติข้าวหน้าเป็ดด้วยนะครับ เจ้าเก่าสี่แยกคลองตัน เปิด 6 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมงครับ จะไม่มีวันหยุดครับ ก็คือ จะแจ้งขายทุกวันครับ
ขายทุกวัน
ขายทุกวัน สั่งได้ทุกช่องทางครับ
โอเคเบอร์โทรครับ
เบอร์โทร 085 ครับ 149 0928 ครับ
ครับขอบคุณมากครับแต่
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ยังไงแล้วต้องขอ
ครับผมครับ
ชิมหน่อยนะ
ครับได้ได้ได้
ได้ครับ
ขอชิมสักจานนะขอบคุณคร
ได้โอเคได้ได้ได้
ขอบัคุณครับ
บ
ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับคุณผู้ชมครับแหมพี่รักชาติกับน้องหนึ่งจัดมาแบบโอ้โหใหญ่บิ๊กจริงๆจัมโบ้จริงๆนะครับจานนี้เขาบอก150 บาทรวมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเป็ดนะครับหมูกรอบนะครับกุนเชียงหมูแดงโอ้โห4อย่าง150 บาทถือว่าถูกมากนะครับคุณผู้ชมไม่แพงอย่างที่คิดที่สำคัญน้องหนึ่งบอกว่ายังคงเป็นสูตรเดิมอยู่คือ ง่ายๆว่าคนสมัยก่อนจะไม่มีเป็นถังที่สำเร็จรูปจะใช้ถัง200 ลิตรแล้วติดเตาถ่านข้างล่างใช้เตาถ่านในการอบ นะครับอบพวกเป็ดอบพวกหมูกรอบอบพวกหมูแดงคงเป็นสูตรเดิมอยู่นะครับถือว่าน่ากินมากนะครับ ครับคุณผู้ชมครับ อร่อยนะ อร่อยครับคุณผู้ชม น้ำราดก็หอมนะ การทำน้ำราดอ่ะ มีทั้งเต้าเจี้ยว ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะฮะบดลงไหมมาทำให้เป็นน้ำราด ใช้ได้ครับคุณผู้ชมต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับที่พามากินของอร่อยบนถนนคลองตันอย่างนี้นะครับกับรักชาติข้าวหน้าเป็ดไก่หมุนนะครับกับอีซูซุดีแม็กพลันภาพไร้ขีดจำกัดครับ และสำหรับคนที่ชื่นชอบรายการนะครับดูแล้วนะครับดูย้อนหลังทาง YouTube ทาง Facebook นะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานหาของอร่อยนำเสนอให้กับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับ